สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาคอลลาเจนนะคะในการดูแลตัวเองค่ะในช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต้อนรับคุณเบ้นกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงคอลลาเจนแน่นอนละช่วยในเรื่องของการดูแลกระดูกข้อต่อต่างๆซ่อมเซลล์ต่างๆในร่างกายแต่มีหลายยี่ห้อเหลือเกินในท้องตลาดค่ะคุณเบ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ด้วยอายุเราที่มากขึ้นนะคะ ทุกคนจะหันมาใส่ใจดูแลตัวเองกันนะคะ ด้วยคุณสมบัติของคอลลาเจนที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ ว่ามีประโยชน์และช่วยในด้านใดได้บ้างนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในวัยรุ่นและวัยทำงานอย่างพวกเราค่ะ แต่ในผู้สูงวัยบางคนอาจจะไม่กล้าทาน อาจจะคิดว่า เอ๊ะ มีความคาวไหม ทานยากไหมนะคะ วันนี้เราจึงแนะนำให้รู้จักกับ VGEN Collagen Plus ค่ะ
วีเจนคอลลาเจนพลัสอ้าวคุณสมบัติเพิ่มเติมอยากให้คุณเบ้นแนะนำเพิ่มเติมกันหน่อย
ได้เลยค่ะ คอลลาเจนนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยคอลลาเจนจะมีทั้งคอลลาเจนไตรเพปไทด์ type 2 และ type 3 นะคะ
ค่ะ
คอลลาเจนไตรเพปไทด์ type 2 ค่ะ จะช่วยในการสร้างกระดูกอ่อน ซ่อมแซมเซลล์ข้อที่เสียหายหรือสึกหรอนะคะ
อืม
เราจะสามารถกล่าวได้เลยค่ะว่าคุณสมบัติของกระดูกอ่อนที่แข็งแรงเนี่ยจะมาจากคอลลาเจนประเภทที่ 2 เป็นหลัก นะคะ
อืม
ส่วนคอลลาเจนประเภทที่ 3 ค่ะ จะถูกเรียกว่า hydrolyzed คอลลาเจน จะเป็นคอลลาเจนที่ผ่านกระบวนการย่อยลดขนาดให้ได้ไตรเพปไทด์สายสั้นค่ะ ซึ่งร่างกายเนี่ยจะสามารถดูดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปนะคะ เป็นการเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นและเติมน้ำให้แก่ชั้นผิวค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง VGEN Collagen ของเราค่ะ จะประกอบไปด้วยคอลลาเจน type 2 และ type 3 นำเข้าคอลลาเจนที่ได้รับมาตรฐานสูงจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ด้วยอนุมูลอิสระของคอลลาเจนที่มีมากกว่า 200 ล้านดาตันค่ะ จะสามารถดูดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไป อีกทั้ง VGEN Collagen Plus ของเราค่ะ ผ่านการวิจัยพัฒนาและผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสูงค่ะ
ค่ะแล้วชงดื่มเนี่ยวิธีการชงยากไหมคะ
ง่ายมากๆเลยค่ะ เราใช้นะคะ
ค่ะ
1 ช้อนตวงนะคะ เราจะมีช้อนแถมไปให้ด้วยแล้วนะคะ ในชุด
ค่ะ
1 ช้อนตวงค่ะ ประมาณ 5 กรัมนะคะ เติมลงไปในน้ำสะอาดค่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะ เราคนค่ะ คนสักนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ เขาจะกลายเป็นน้ำใสสะอาดที่ไม่มีรสชาติ ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ทานง่ายค่ะ หรือสาวๆสมัยนี้หรือบางท่านนะคะ ทานพวกจะเติมเป็นสมูทตี้ตอนเช้า หรือมีการทานไฟเบอร์ทานชาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราใช้ 1 ช้อนตวงเติมลงไปในเครื่องดื่มที่เราทานนะคะ โดยที่คอลลาเจนของเราอะค่ะ จะไม่ไปเปลี่ยนรสชาติหรืออะไรกับเครื่องดื่มเราที่เราทานอยู่แล้ว
อ๋อไม่มีผลกับรสชาติก็คือดื่มได้ทานได้ปกตินะคะคุณเบ้นกำลังจะบอกว่านอกจากชงดื่มแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพียวๆเลย
เดียวๆเพียวๆแบบนี้ก็ไปเพิ่มเติมในเครื่องดื่มอื่นๆที่เราดื่มได้
ใช่ ใช่ค่ะที่เราทานเราเติม เราใช้วิธีว่าเราเติมไปในชีวิตประจำวันเรา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรของเราเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วจำเป็นไหมว่าต้องโอ้โฮวันหนึ่งนี่ต้องกี่ช้อนกี่แก้วอะคะ
ค่ะ ก็ในวัยทั่วไปอย่างเรา วัยรุ่นวัยทำงานอะไรเงี้ย เราแนะนำว่า 1 ช้อนเพียงพอแล้ว แต่ในผู้สูงวัยเนี่ยที่ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนได้น้อยกว่าในวัยรุ่นและวัยทำงานเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะแนะนำว่าเป็น 2 ช้อน จะทำให้ได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีจำกัดช่วงเวลาไหมคะว่าต้องเป็นตอนเช้าตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็น
ค่ะจริงๆ คอลลาเจนเนี่ยสามารถทานได้ทุกเวลานะคะ แต่เราจะแนะนำว่าถ้าทานในช่วงที่ท้องเราว่างเนี่ย ร่างกายจะสามารถดูดซึมได้ง่าย อาจจะเป็น ก่อนมื้ออาหารตอนเช้าเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงหรือหลังจากจบมื้ออาหารตอนเย็นสัก1ชั่วโมงเป็นการทานก่อนนอนก็ได้ค่ะ
ค่ะ เพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายแล้วทีนี้ผลล่ะอยากจะรู้ผลลัพธ์เหลือเกินล่ะว่าถ้าหากว่าเราดื่มเป็นประจำแล้วเนี่ยผลที่ได้จะมีอะไรบ้าง
ค่ะถ้าอย่างในเรื่องของข้อต่อหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุกวันเนี้ยโดยเฉพาะในวัยแบบในช่วงที่แบบเราเดินทางบ่อยๆขึ้นรถลงเรือ บางคนอาจจะเดินแล้วมีเสียงเอียดอาดเอียดอาดที่ตามข้อต่อไหมใช่อะไรอย่างนี้ซึ่งตัวเนี้ยเราจะสามารถไปลดทอนตัวนี้ได้ใช่ถ้าเป็นเรื่องของผิวพรรณเส้นผมอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าผมเราอาจจะร่วงน้อยลงนะผิวลื่นขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
คือใช้ร่างกายเยอะนะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะโอ้โฮไม่ต้องพูดเยอะแล้วค่ะถึงคุณประโยชน์ของคอลลาเจนนะคะจริงๆร่างกายก็สามารถผลิตได้แต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
นะคะต้องดื่มเพิ่มเติมเข้าไปค่ะวันนี้ไหนๆคุณเบ้นมาแล้วมีโปรโมชันดีๆมาฝากแน่นอนให้คุณเบ้น
ค่ะ
พูดถึงโปรโมชันพิเศษกันหน่อยค่ะ
ค่ะโปรโมชั่นในวันนี้นะคะเป็น VGEN Collagen Plus นะคะ1กระปุกนะคะขนาด150กรัมค่ะแถมฟรีให้อีก2กระปุกนะคะขนาด50กรัมเท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับ200สายแรกนะคะเราแถมให้อีก50กรัมจำนวน2กระปุกค่ะทั้งหมดนี้นะคะราคา 2,850 บาทค่ะแต่เราขายเพียง999บาทนะคะสั่งซื้อนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 081-559-7826 นะคะหรือแอดไลน์ VGen88 ค่ะ
โอ้โฮโปรโมชันคุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะคะหลายท่านบอกว่าได้ดื่มแล้วพอหมดล็อตแรกไปแล้วต้องสั่งเพิ่มเติมอีกต้องมีมาเรื่อยๆอีกเนี่ยเราสามารถที่จะดื่มต่อเนื่องกันได้นานแค่ไหน
เราสามารถดื่มได้เรื่อยๆเลยค่ะคอลลาเจนคือทุกวันยังไงก็ร่างกายเราผลิตอยู่แล้วแล้วก็แค่เติมให้เขาในทุกๆวันสามารถทานได้ต่อเนื่องค่ะไม่มีผลอะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าไปทดแทนชดเชยเนี่ยนะคะเพราะว่าเราใช้ร่างกายทุกๆวันย้ำโปรโมชันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ VGEN Collagen Plus นะคะขนาด150กรัมจำนวน1กระปุกนะคะแถมฟรีขนาด50กรัม2กระปุกค่ะและพิเศษสำหรับ200สายแรกนะคะรับเพิ่มขนาด50กรัมอีก2กระปุกค่ะทั้งหมดนี้นะคะทานได้ประมาณ2เดือนเลยนะคะราคา 2,850 บาทค่ะแต่เราขายเพียง999บาทนะคะสั่งซื้อที่เบอร์ 0815597826 0815597826 200 สายแรกค่ะรับเพิ่ม50กรัมอีก2กระปุกนะคะราคาทั้งหมด999บาทสั่งซื้อที่เบอร์ 0815597826 หรือแอดไลน์ VGen88 ค่ะ
โปรโมชั่นคุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมค่ะได้ลองได้เปิดใจสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยลองแล้วมองว่าคอลลาเจนดื่มยากเหลือเกินมีกลิ่นคาวแน่นอน VGen คอลลาเจนตอบโจทย์ค่ะดื่มง่ายแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากขนาดนี้อย่าลืมนะคะให้คุณเบ้นเน้นย้ำเบอร์โทรหน่อยช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
ได้เลยค่ะ VGen Collagen นะคะ1กระปุก150กรัมนะคะแถมฟรี50กรัมอีก2กระปุกนะคะและสำหรับ200สายแรกค่ะรับเพิ่ม50กรัมอีก2กระปุกนะคะราคาทั้งหมด999บาทสั่งซื้อที่เบอร์ 0815597826 0815597826 หรือแอดไลน์ VGen88 ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเบ้นมากๆเลยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะ